ท่านผู้ชมนะคะที่หลักกิโลนะคะ วันนี้นะคะ พาท่านผู้ชมนะคะมาดูบรรยากาศตอนมืดนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะวันนี้ซึ่งเป็นวันพระนะคะ ตามอาจารย์ป้อมนะคะไปที่ ต้นไม้ใหญ่นะคะ อาจารย์ป้อมจะไป ลงขอเลขเด็ดนะคะที่หลักกิโลนะคะ ท่านผู้ชมคะ ค่ะ เดี๋ยวรอรับชมเด้อนะคะอาจารย์ป้อมนะคะ ยังล่ะ
นี่
ยุกกกนี่นะ
ต้นนี้อย่างน้อนี่
กกบกบ่
กกบก
ต้นจะบก
ต้นจะบก อ๋อฝันเห็นผู้หญิงผมยาว
ฝันเห็นผู้หญิงผมยาว
ก็เลย
เพิ่นก็เลยมาทำพิธีอยู่นี่
เข้ามาแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
น้ำเฮียน้ำเฮียน้ำเฮียจาน
วันนี้วันพระใหญ่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
เสียงอะไร
เสียง
ยอดครับสุดยอด
ห้องไห้เฮ็ดหยัง อยากได้หยังก็บอกลูกบอกหลานตัว คนผู้จบผู้งามผมขาวเย้าอาบลาด เอาอยากได้หยังก็บอกลูกบอกหลาน บอกลูกบอกเต้าบอกลูกบอกหลานตัว แม่แม่เอ้ย ลูกหลานมาขอโชคขอหมาน
เฮ้ย
ขอโชคขอลาภ ได้หลักกับไฟเร็ว
อุ้ย ม้วนเดียวนี่มัน
เอาอีกใครอยู่บ่มีอันนั่น
เดียว
เอาอีก
คือว่าเนาะ
โอ้ทางนี้นี่นี่นี่
ให้ลบแต่ข้างนี้
ลบเราสิมานี่เราสิมานี่
หน่วยเพิ่นสิเขามาบนนี้ให้ลบ
มานี่
เป็นบริวารนี่คักเลยว่า
หลาย
ต้นไม้ที่ก้นที่นี่
เ
เปียกความเปียกความ
โอ้คันแม่นรุ่นนี้นี่
เอา ไปล่ะอยากกินน้ำอยากกินน้ำขอให้แน่ ศูนย์มาแท้ละมั้งนี่
ศูนย์มาแท้บ่ยา
ยาปูยา
ยาหรือปู
ฟาดขวดฟาดตรงนั้นศูนย์เนาะ
สะดุ้ง
เออ เออ
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
หันหน้ามาทางพี่อาจารย์
เพิ่นเอาให้แล้วบ่
อาจารย์เพิ่นให้เรา
เรียกแล้วเรียกแล้วออกแท้ๆเพิ่นว่า
หมานจะแท้สาธุไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
บานี่สิเขียนให้ได้บานี่
ไอ้โก้งบักใหญ่ไปอาดลาดเลยแม่งาม
ผมยาว
กูบักงาม
โอ้เมื่อยล่ะโอ้คอตก
ก็ตกเลยว่ะ
เมาตัว
เอ้ยวันนี้เตรียมเด้อพี่น้อง
เป็นตัวใหญ่ๆเด้ออาจารย์เพิ่นบอกตัว
ใหญ่ๆเด้อ
ตัวใหญ่ๆ
ผมขาวเขาผมยาว
อ่า
สุดละ
โอ้โก้งใหญ่
คนบ่เคยกินเนาะ
ห้วนๆเลยวันนี้
อ่า
จัด
ของแท้ละบาดเท่นี่เอ้า
อ่า
ไงมันเกินกระดาน
เกินกระดาน
คือยัง
คนบ่เคยกินเนาะ
เอายามาแล้วบาดเท่นี่เอาเขียนตัวนี้นะยาเอ้ย
ใหญ่
ยามาบอกแล้ว
เขียนตัวนี้นะยา
โอ้
โอ้
เก้า
เก้าคืองามแท้
ห้า
ห้าโอ้
สามโอ้
953นี่
953พี่น้อง
953เออขอบคุณทุกท่านนะครับ
สองตัว
ต้นไม้นี่ยังอ่ะ
เจ็ด
หนึ่งสองตัว
เออเออ
เป็นยังสั่นพี่น้อง
นะครับ953กับ71
953 7
ไปแล้ว
3กับ7
เออ
95371
เมาแห้ง
เมาเมาวันนี้เมา
ยาพากินเหล้า
เออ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 
หนักเลย
อาจารย์
เฮ็ดให้ล่างเฮ็ดให้ล่าง
เบิ่งตา
ล่างติดเราดิ
อ๋อตัวนั้นตัวตัวนี้เลย
ตัวนี้ป่ะ
ตัวนี้เฮ้ยนี่
953นะครับ71
71เออของแท้ละประเทศนี้เนาะ
มายกมา
953กับ71เด้อพี่น้อง
953 71
เด้อทุกคนนะครับ953
เลขเจ็ดคือเป็นจังสาม
953กับ71
953 71
มันอย่างนอกบ้านเนี่ย
ว่าได้เรียนบ่ว่าบ่นี่
ใหญ่ด้วยเพื่อเล่น
อ่า
มาอีก
เก้าเก้าเก้า
เบิ่งดีๆเก้า
เก้ากูให้มึงแล้วกูเรียกเก้าคุณวะเก้าเก้า
ห้า
ห้าห้าให้มึงแล้ว
สาม
โอ้หายแห้งหายยางแห้งเลย953ครับ
เจ็ดครับเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดโอ้
หนึ่งครับ
โอ้จะหายแห้งหมดเดี๋ยวนี้จะหายคักแท้เออออก ออกอยู่ในออกมาจากก้นนี่
เอามาจากโกนนะมา
อยู่ในหูในโกนในโกนไม้ในโกนไม้
อยู่ในหูนะ
ในหูไม้โอ้อยู่ในหูไม้
อยู่ในรูนั่นเด็กอยู่ในหูนั่น ครับ ฟันธงฟันธง
ฟันธง
ฟันธง เอ้ย
เหยียบไว้เหยียบไว้
คือคักแท้
บ่บัดนี้
คักแท้บัดเธอนี่คำเอวลกยก เยอะโอ้
เฮ็ดเลย
เอ้ยออกแท้ๆบ่โอ้
ไปไสบ่หลอดเลยบัดทีนี้ ที่ไปยามใส่ทางใด
ขึ้นอีกโอ้
ขึ้นมาอีก
โอ้โชว์ ครับ 9 9กับ9 5 3 3 5 9กลับไปตื่นตัดเอา ตัดเอา
95 93
ตัดเล่นตัดเล่น
53
ครับ
71ข้างล่าง แม่นบอกคนสี่ข้างล่างบอก
953กับ71ค่ะพี่
ตัดไป
เบิ้งเบิ้งระว่าเบิ้ง
เบิ้งเบิ้ง
95 95 95 95
เมาเลย
เมาเลยล่าง
วิน
วิน
เบิ้งตาเบิ้งตาด้วย
9 5
953กับ71นะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเอาเลยค่ะ อาจารย์ป้อมค่ะ
โอ้ย
ศูนย์เลยเนี่ย มีศูนย์เตะละจ้ะ มีศูนย์บอกว่าที่นี่
ถือหมดประเทศ
บอกทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกแล้วว่า
เออ
กลับไปกลับมา
กลับไปกลับมาถือหมดทั่วประเทศ
ถือข้อดาวอังคาร
เออ ถือแล้วแล้วอย่าลืมเพิ่นเพิ่นอยู่นี่ละ
โอ้
จ่ายเงิน เจ้ามือจ่ายบ่ไหวบ่ไหวเงินสาธุยายสิไปเราเด้อ
สาธุ
แล้วยายสิออกแล้วขอลา ให้พี่น้องทุกคน จงมีแต่ความสุข ความเจริญต่อไปยายบอกสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
ไปแล้ว
ตัวเลขตัวนี้ เก่า
พี่น้อง ออกแล้วล่ะคือเป็นแนวนั้นล่ะพี่น้อง
มาอีกแล้ว
953กับ71นะครับผม
เมาแล้ว
อาจารย์เมา อาจารย์เมาเลย โอ้บอกไงอ่ะ